คุณเจี๊ยบนะครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปี เพศหญิงเนาะ อยู่จังหวัดชลบุรีนี่ อยากทราบเรื่องคดีว่าจะรอดไหมนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับ ภาพการติดคุกติดตารางไม่ขึ้น ยิ่งมีภาพใบนี้ด้วยนะ ภาพของอิสรภาพนะครับ ค่อนข้างที่ชัดเจนว่ามันมีทางรอดอยู่ เพราะงั้นกระบวนการต่างๆมันมีอยู่แล้วฮะ ขั้นตอนในเรื่องของการดำเนินคดี เราอย่าหนีนะ ต้องบอกงี้ก่อน เพราะภาพความรอดมันมีแปลว่า ถ้าเกิดเรามีเราหนี ไม่ไปตามหมายศาล เราอาจจะโดนคดีอื่นก็ได้นะ เพราะฉะนั้น keyword สำคัญนะ ตอนนี้เราเองจะต้อง ไปตามกระบวนการ เขาให้ไปให้ปากคำ เขาไปให้ขึ้นศาลต้องไป เพราะภาพต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราเองต้อง ไปทำตามขั้นตอนของ การฟ้องร้องหรือรูปแบบของคดีต่างๆ แต่ทุกครั้งที่ไปเนี่ยมันมีช่องทางให้เราได้รอด ช่องทางให้เราได้อธิบายอะไรบางอย่างอยู่แล้ว และตรงนี้มันเป็นตัวขยายนิดนึงนะ ความหมายคือถ้าเราไม่อยากติดคุกติดตารางภาพนี้จริงๆมันเรื่องของการจ่ายเงิน เรื่องของการเคลียร์หนี้สิน เรื่องของการเหมือนทางการหรือว่าคู่กรณีของเราเนี่ยจะโฟกัสไปเรื่องของเงิน หรือว่าการที่เราต้องชดใช้อะไรบางอย่างเป็นเงินเป็นสินทรัพย์แค่นั้น ถ้าเกิดเราเองยอมรับเงื่อนไขนี้ ยอมรับเงื่อนไขเรื่องเงินทอง ยอมรับเงื่อนไขเรื่องความผิดที่สามารถชดใช้ด้วยเงินได้ จบครับคดีนี้ เราสามารถเป็นอิสรภาพได้ เราสามารถที่จะใช้ชีวิตตามปกติได้โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองอ่ะโยนเข้าไปเสียเวลากับในคุกหรือในตารางนะครับผม